สวัสดีครับวันนี้มาที่บ้านอาจารย์สุรัตน์นะครับมาดูคลังสมบัติคลังพระของอาจารย์นะครับอาจารย์บอกว่าไม่เคยให้ใครดูเลยนะครับอ่ะเพจแรกจะพามาดู หลวงพ่อพระของอาจารย์ว่ามีอะไรบ้างนะครับมาซูมมาใกล้ๆหน่อย
หนึ่งเป็นทองนะครับอีกเส้นหนึ่งเป็นเป็นเป็นงาช้าง
ครับ อืม
งาช้างนี่ก็จากสุรินทร์ดั้งเดิมนะครับ
เอาเอาแต่ละองค์หน่อย
เป็นงาช้างจริงๆนะครับ พระที่เป็นพระหลักจริงๆองค์และองค์องค์ใหญ่ที่สุดก็คือพระร่วง
เอาเอาองค์นี้ก่อน อืม
นะครับ เนี่ยพระร่วง
กี่ปีครับองค์นี้
นายเสถียรศิลสูตรเป็นคนให้มานะครับ
หัวหน้าค่ายมวยสอเพลินจิต
ครับ คงคง
โอ้คิดดูแล้วกันว่าเก่าขนาดไหน
ครับ นายเสถียรให้ผมมาแล้วก็บอกว่าเขาเอาสมเด็จวัดระฆังมาแลกก็อย่าแลกนะ
อืม
นะครับผมก็ก็มีแล้วก็พอมาเห็นพระนายเถียรก็คิดถึงนายเถียรอีก
ครับ
นะครับ
องค์นี้คือ
องค์ที่สองคือกิ่งทองตะเคียนสองหน้า
อ๋อ
นะครับนี่กิ่งทองตะเคียนนะ
ได้มาจากไหนครับเนี่ย
ครับ กิ่งทองตะเคียน พี่ชยุทธผู้พุ่มนะครับ พี่ชยุทธนี่เป็นถือว่าผมเป็นคนที่ให้ความเคารพมาก
อืม
ถ้าอ่างทองถ้าเปรียบเสมือนก็เป็นฝาแฝดกับ พี่พยับต่อพี่พยับคำพันธ์น่ะ
อ๋อ
เขาคนบ้านเดียวกัน
อืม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 
นะครับ องค์ที่สามก็
อ่าองค์นี้
เป็นพระล่วงพระล่วงนั่ง
พระร่วง
ครับลูกลพบุรีครับ
จำปีได้ไหมอาจารย์มีปีมีอะไรไหม
โอ้พระเก่าแก่ทั้งนั้นเลยครับ
จำไม่ได้เนาะ
แล้วอีกองค์นึงที่นายเตียนให้มาก็คือหลวงปู่โต๊ะ
อืม
นะครับ
นี่ฮะ
ครับ
อื
เขาเรียกอะไรเขาเรียก
ม
เดี๋ยวผมนึกไม่ออก
อืมที่ว่ากันว่าสมัยก่อนเนี่ยพระของนายเสถียรเยอะมาก
ครับใช่ครับ
นี่คือมรดกที่อาจารย์ได้มาสององค์
ครับ
สองหรือสาม
แล้วก็อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินก็เนี่ยได้มาสมัยชกมวย
อืม อืม ครับ
นะครับ เขาเขา ให้ล้วงเอาในบาตร
อ่าอ่าอ่า
นะครับที่วัดบางคลาน
ครับ
นี่พระล่วงไอ้นี่ตลอด
อ่าพระรอด
ลำพูน
อืมอืมอืม
นะครับ องค์นี้ก็วัดปากน้ำ
อ่า
นะครับวัดปากน้ำพิมพ์ พิมพ์พระพุทธรูป
อืมก็ดูจากสายตานี่ก็รู้ว่าโหเก่าๆทั้งนั้นเลย
นะครับ ครับ ครับองค์นี้ก็ ทางเหนือ พระคง
อืม ฮะ
นะครับพระคงครับพระคงลำพูน
พระคง ครับ
พระคงองค์นี้ผมได้มาจากสูตรปัตตภีใส่อยู่ในคอนะครับ
อ๋อสุดปฐพีเดรัต
ใช่ครับ
อ
แล้วสูตรปัตตืภีก็ได้เขามีพระรอดก็เลยบอกว่าอาจารย์ก็เอาพระคงไว้กันเพราะพระคงผมนี่ก็สุดยอดที่สุด
ม อืม อืม ทางทางเหนือก็ถือว่าดังมากๆอืม
ใช่ครับ แล้วก็ไอ้ฝั่งนี้ผมมี ผมอาจจะเป็นคนที่เขาบอกอาจารย์สุรัตน์เป็นคนน่ารักนะ
ครับ
แต่จริงๆที่ผมนี่ นิสัยก็ไม่ค่อยจะดีกักขะ แต่ผมห้อยหลวงพ่อปานใครๆก็รักผม
อืม
เนี่ยผมมีหลวงพ่อปานขี่ไก่หางห้าหางห้าเส้น
อืม ครับผม ครับ
นะครับ องค์นี้ก็ประเภทว่าประเภทก็ห้อยหลวงพ่อปานมาเต็มคอแต่มาเห็นหลวงพ่อปานผมก็อาจจะถอยก็ได้
อ่า ครับ อืม
นะครับนี่ผมพี่ใหญ่ยิ่งยงเป็นคนให้ผมมา
อืม
นะครับ นักข่าวถ้าเป็นใหญ่ยิ่งยงสมัยนี้ก็คือหนุ่ยหนุ่ยไดโนหนุ่ยไดโน
<laughs> โอ้อาจารย์อย่าเอาผมไป
แต่ว่าหนุ่ยไดโน
เทียบกับ <chuckles>
ขี่รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ป้ายแดงนะแต่ว่าอาจจะไม่มีบารมีเท่าพี่ใหญ่เพราะว่าพี่ใหญ่ไม่มีตังค์
โอ้ย โอ้ไม่มีไม่มี <laughs>
แต่เวลา เวลากินข้าวกันเสร็จแล้วถ้าพี่ใหญ่ถ้าเราลุกมาก่อนเนี่ยพี่ใหญ่จะ
ครับ
มานั่งในรถเนี่ยพี่ใหญ่เอากระเป๋าตังค์ขว้างใส่รถเลย
โอ้โห
แล้วก็บอกว่าเอ้ยลืมถามไหมว่าเองมีตังค์กันหรือเปล่า
ครับผม
นะก็จะเป็นคนหนึ่ง
อืม
นะครับ ส่วนองค์นี้องค์นี้องค์นี้ซุ้มยอ
อ่ะองค์ต่อไปครับ อ่า
นะครับซุ้มยอก็เป็นพระทางเหนือ
ครับ
นะครับ อันนี้ก็ปิทวารทั้งเก้าจากภาคใต้พระที่พ่อให้มานะครับ
อืมอืม อืม
นี่อนุมาน
ครับ
นะหลวงปู่วาด
อืม
หลวงปู่วาดนี่เป็นหลานหลวงพ่อสุน
ครับ
นะครับ ไอ้ กระจุกนี้นี่สำคัญที่สุดก็คือเสือหลวงพ่อปานเสือตัวนี้เขาเรียกเสือหน้าแมว
อืม ครับ
นะครับ สมัยนี้ก็คงจะหาราคาไม่ได้
อืม
นะครับ ส่วนปิตาองค์นี้เป็นปิตา กรมหลวงชุมพร
อืม
นะครับปิตาหลวงปู่สุข
ครับ
กรมหลวงชุมพรนี่ตะกรุดหลวงปู่สุข
อืมโอ้โห
นะครับ แล้วก็ปิตาองค์นี้เป็นปิตาวัดห้วยจระเข้
ครับผม
นะครับวัดห้วยจระเข้นครปฐม
อ่าอ่าอ่า
แล้วหลวงปู่นาค
ครับ
แล้วก็ นี่เป็นหลวงพ่ออี
อ่า
พิมพ์ เขาเรียกพิมพ์พรหมสีหน้า
อืม
พรหมสีหน้าเป็นเป็นเป็นแม่ เขาเรียกอะไรอะ แม่ไม้ไหว้ครูมวยไทย
อ่า
นะผมมีพระพรหมสีหน้าห้อยอยู่ในคอ
ครับ
นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเป็นคชสิงห์หลวงพ่อเฮง
อันนี้ อ่า ครับ
นะครับหลวงพ่อเฮงนครสวรรค์วัดเขาดินเนี่ย
อ่าอ่า
นะองค์เนี้ยนะตัวนี้ก็หายาก
ครับ
นะครับ ครับ เจี๊ยบ นครสวรรค์เป็นคนให้มานะครับเจี๊ยบสีแคว
อืม อือหือไม่อยากคือไม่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 อยากจะถามว่ากี่ปีแล้วเพราะว่าอาจารย์น่าจะจำไม่ได้
โอ้พระ
มันมันนานมากเนาะ
ครับครับครับ
อืมอืม
แล้วก็
อ่ามีองค์ไหนอีกที่
เมื่อสองวันผมไปหาอาผมอาผมบอกว่าเออ หัวแก่แล้ววะ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นอะไรที่ดีๆตอนนี้ต้องให้หลานแล้วเพราะลงจากหลังเสือแล้ว
อืมอันนี้คือ
ก็ให้ปิดตา
เอ่อ
เขาเรียกปิดตาหลวง ชลบุรีเดี๋ยวเดี๋ยวผมนึกก่อน
อืม ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องพระเท่าไหร่
อื ม ปิดตาปิดตาเดี๋ยว
ไม่เป็นไรอาจารย์เอาองค์อื่นไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว ครับ
<chuckles> เผื่อจำได้ หมดยังเนี่ยเหลือองค์ไหนบ้างเนี่ย
แล้วก็นี่ แล้วนี่นี่ปิดตาหลวงปู่เอี่ยม
อืมโอ้โห
วัดหนัง
โคตรเก่าเลยอ่ะ
นะครับวัดหนัง ครับอันนี้พะเนียงแตก
อืม มีองค์ไหนที่ที่อาจารย์แบบ
รุ่นแรก
ชอบที่สุดเลยไหมมีไหม หรือชอบหมดเท่ากันหมด
ผมชอบเท่ากันหมดนะ
อ๋อ
ก็มันหนักๆบางทีผมนึกว่าเออจะหรือมีพระใหม่มาหรือจะปลด
อืม ครับ
สักองค์หนึ่งผมยังปลดไม่ได้ครับ
เหรอ
ผมมีแต่มามาเพิ่ม
คือคือเคยมีคนมาขอเช่าต่ออาจารย์ไหมครับ มีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะ
เพราะว่าผมไม่ใช่คน
ไม่ปล่อยอยู่แล้ว
ไม่ปล่อยอยู่แล้วแล้วเราก็บอกตลอดว่า
อืม ครับ
อย่ามาเอาพระในคอนะ
อืม
แต่จริงพระผมหลายองค์แต่ว่าผมให้คนที่เคารพผมคืออาจารย์นองพ่อคนที่สองผมเนี่ยพระผมหลายองค์อยู่กับอาจารย์นอง
ครับ ครับ อืม ครับ
นะครับผมให้ไปเห็นพระ
อ๋อ คือไม่ไม่
ชินราชอินโดจีน
อืมอืมอืม
อะไรพวกเนี้ย
ครับ
เยอะ หลวงพ่อพรหมหลวงพ่ออะไรผมให้ไปนะครับ แต่ว่า เนี่ยพระที่ผมเป็นคอแล้วนี่องค์เล็กเล็กสุดนี่
ครับ
อยู่ในคอสมเด็จพระนเรศวร
อืมโอ้โห
นะครับ
คือไม่ไม่กล้าตีมูลค่าเลยว่าทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่
เข้ามาวิเข้ามาวิจิตรก็เรียกเข้ามาวิจิตรไม่เข้ามาวิจิตร
เยอะมาก
ครับ
เคยเคยคิดไหมอาจารย์ว่ามูลค่าทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ มันตีได้ไหม
ไม่ไม่เคยคิดนะเพราะว่าผมผมไม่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 
ไม่รู้อะเนาะ
ผมไม่ใช่พุทธพาณิชย์
คือไม่ได้ไม่ได้จะจะปล่อยเช่าอยู่แล้ว
ครับ ครับ
อ่า
แต่ว่า
ก็แฟน
แล้วก็ไม่ค่อยจะให้ใครดูด้วยนะอ๋อมีองค์หนึ่ง
โอ้โห ผมเป็นบุญมากเลยเนี่ย
มี ในคอนี่มีสมเด็จอยู่องค์เดียว
อืม อืม
เนี่ยสมเด็จแล้วก็ไม่มีหน้าเลยนะสึกหมดแล้ว
ครับ
เขาเรียกสมเด็จอรหังสังฆราชสุขไกรทวน
อืม ครับ
นะครับเนี่ย เป็นอาจารย์ของสมเด็จโต
โอ้โห คือมันก็ดูตรงนี้ก็อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ
ครับผมมีนะผมมีผมมีผมมีแต่ผมมีสมเด็จกิ๊บกิ๊บเยอะแต่ว่าผมไม่เชื่อว่าเพราะผมดูไม่เป็น
สำหรับ อืม ครับ
แต่ว่าองค์นี้คนที่ให้ผมมาเขาบอกเนี่ยใช้จนสึกหมดแล้วเนี่ย
ครับ
มันจะปลอมได้ไง
อืม
ก็เลย มีสมเด็จอยู่ในคอองค์เดียว
อ๋อ โอ้นี่หมดยังครับอาจารย์เนี่ยหมดแล้วเหรอ
ยังมีอีกนะครับ
โอ้โหเอาแค่นี้ก่อนอาจารย์มันเยอะแล้ว
อ่ามีมีมีมันจะมีพวงพวงที่เป็นเงินเป็นอะไรอะไร
<laughs> โอ้ยังเหลืออีกเยอะ
อ่ามีเยอะเยอะ
แค่นี้ก็ถือว่าเยอะละนะครับอ่ะ
นี่คือนี่คือคือพระที่ติดตัวพระในคอนะครับ
อืมเวลาอาจารย์พามวยไปต่อยอาจารย์ ห้อยไปหมดเลยไหมเนี่ย ห้อย
เจอผมที่ไหนก็
บางส่วน
เจอผมที่ไหนก็ชากคอได้ดูได้
อ๋อ
นะครับ
อ่าอ่าโอ้โห
สมมติว่าวันนี้ผมเอามวยชกที่รังสิต
ครับ
ผมไปถึงบางเขนแล้วผมลืมพระ
อ่า
ผมถอยรถกลับมาเอาใหม่
เอาเรากลับมาเอาพักก่อน
ครับเพราะฉะนั้นไม่มีคำว่าลืม
อ๋อ เอออ่ะก็ให้แฟนมวยดูถือว่าอาจารย์บอกว่าไม่ค่อยให้ใครมาดูเท่าไหร่นะครับถือว่าอ่ะเป็น
ไม่มีครับไม่มีใครรู้ครับ ให้หนุ่ยคนดูเป็นคนแรกคนหนุ่ยมาที่บ้าน
เป็นเพจแรกนะครับที่พามาดู
ครับ
คลังพระของอาจารย์สุรัตน์นะครับก็ประมาณนี้
ครับ
นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตยกท่วมหัวเพื่อเป็นสิริมงคลหน่อยอ่ะขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ได้ ได้